อย่างมัดส่วนสูงอ่าร้อยเจ็ดสิบกว่าเนี่ยเวลาจะ อ่าเอาหนุนหัวเนี่ยมันไม่ได้นะท่านผู้ชมเนี่ย มันก็จะ ขัดขัดมัดนิดนึงนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมมัดซูซูกิเชียงรายอีกแล้วนะครับวันนี้มัดจะรีวิว Suzuki Celerio นะครับทั้งสามรุ่นย่อยให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเทียบจุดต่อจุดเลยนะครับว่า นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ Suzuki Celerio รุ่นแรกนะครับเป็นรุ่น จี เอ นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับแล้วก็รุ่นต่อมานะครับเป็น จี แอล นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดพัน บาทนะครับ และก็รุ่นสุดท้ายนะครับเป็น อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับตัว จี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับทั้งตัวท็อปและตัวรองท็อปนะครับให้เกียร์อัตโนมัติเป็นเกียร์ ซี วี ที มานั่นเองนะครับ Celerio แต่ละรุ่นนะครับใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็นเครื่องสามสูบสิบสองวาล์วนะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่หกสิบแปดแรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะครับและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ แรงบิดนะครับที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนั่นเองนะครับผม เรามาเริ่มจากด้านหน้านะครับว่าแต่ละรุ่นมีความเหมือนความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ด้านหน้านะครับเริ่มจากกระจังหน้าก็แล้วกันกระจังหน้าของเขานะครับเป็นสีดำด้านนะครับทุกรุ่นนะครับ ยกเว้นตัวท็อปนะครับมัดขอเรียกว่าตัวท็อปและตัวรองท็อปตัวเริ่มก็แล้วกันนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการจดจำนั่นเองนะครับ ตัวท็อปจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับสองเส้นตรงนี้นะครับจะคาดเหมือนดาบญี่ปุ่นนะครับซามูไรญี่ปุ่นนะครับโลโก้ Suzuki ยังคงไว้ตำแหน่งเดิมนะครับเหมือนกันทุกรุ่นเลยนะครับนี่เป็นโครเมียมนะครับ มาดูในส่วนของอ่าไฟหน้านะไฟหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับทุกรุ่นนะครับตั้งแต่ตัว จี เอ จี แอล และ จี เอ็กซ์ นะครับ ให้ไฟฮาโลเจนมานะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไม่ได้ติดตั้งมานะครับผม มาขออนุญาตอธิบายนะครับในส่วนของระบบไฟนิดนึงนะครับ ไฟฮาโลเจนนะครับเป็นแสงสีเหลืองนะ ไฟโปรเจคเตอร์เป็นแสงสีขาวซึ่งความละเอียดแสงนะครับเมื่อกระทบน้ำฝนแล้วนะครับไฟฮาโลเจนนะครับจะให้ความละเอียดแสงที่มากกว่าแล้วก็ มองอเห็นบนถนนได้ชัดกว่านั่นเองนะครับผม ไฟตัดหมอกนะครับทุกรุ่นไม่ได้ติดตั้งมานะท่านผู้ชมสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับประมาณ สองพัน กว่าบาทถ้ามัดจำราคาไม่ผิดนะครับ เรามาดูในจุดต่อไปกันเลยนะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของตัวล้อนะครับนี่ ล้อเป็นของ Bridgestone นะครับนี่ ขนาดยางนะครับหนึ่งหกห้านะครับคือรัศมีวงล้อยางทั้งหมดนะครับแล้วก็แก้มยางอยู่ที่ หกสิบห้านะครับแล้วก็ อาร์ สิบสี่ ขนาดยางวงล้อทุกรุ่นเหมือนกันนะครับทั้ง จี เอ จี เอ็กซ์ แล้วก็ จี แอล นะครับ มันจะต่างกันตรงที่ตัวเริ่มต้น จี เอ นะครับไม่ได้ฝาครอบล้อตรงนี้มานะ สามารถซื้อติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับถ้าเป็นของเทียบก็ประมาณพันกว่าบาทถ้าเป็นของแท้ก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับฝาครอบล้อนะ ตัวนี้เป็นตัว จี แอล ตัวรองท็อปนะครับให้ฝาครอบล้อแบบนี้มานะครับนี่จากโรงงานเลย และก็ตัวท็อปสุดของเขานะครับให้ล้อแม็กสิบสี่นิ้วมานะครับช่วงล่างด้านหน้านะครับท่านผู้ชมเป็น MacPherson strut นะครับพร้อม coil spring นะครับผมอ่ะแล้วก็ช่วงล่างด้านหลังนะครับเป็น torsion beam พร้อม coil spring เช่นกันนะครับระยะ ground clearance ของอ่า Suzuki Celerio นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรนั่นเองนะครับผม อ่ะเรามาดู ด้านข้างนะครับไฟเลี้ยวด้านข้างเป็นไฟเม็ดทับทิมติดด้านข้างนะครับดูสวยงามนะครับที่แตกต่างกันอีกจุดหนึ่งนะครับระหว่างสามรุ่นนี้นะครับก็คือนี่กระจกมองข้าง กระจกมองข้าง ตัวเริ่มต้น ตัวรองท็อปนะครับ เป็นสีดำนะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับยกเว้นตัวท็อปนะครับจะให้เป็นสีเดียวกับตัวรถมานั่นเองนะครับผม อ่ะ เรามาดูด้านข้างกันต่อด้านข้างกุญแจตรงนี้ก็เป็นมือจับนะครับ เป็นสีดำด้านเหมือนกันยกเว้นตัวท็อปนะ ตัวท็อปอาจจะให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับอย่างเช่นรถสีแดง รถสีขาวรถสีดำแล้วก็รถสีเทาดำนะครับมีทั้งหมดสี่สีนะท่านผู้ชมก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนี่และตัวเริ่มต้นนะครับไม่ให้กุญแจรีโมทมานะเป็นกุญแจเสียบ บิดหมุนเปิดปกตินะครับตัวที่เป็นกุญแจที่อ่าปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถได้เนี่ยจะมีมาในเฉพาะตัวท็อปและรองท็อปเท่านั้นนะครับผม โอเคนะท่านผู้ชมมาขออนุญาตเปิดด้านในให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนี่ สวยงามไหมมาขออนุญาตเข้าไปนั่งเลยนะท่านผู้ชม อ่ะ ขออนุญาตเข้าไปนั่งเลยนะครับเดี๋ยวปิดกุญแจแป๊บนึงเสียงมันเข้า อ่ะขอเปิดกุญแจเลยก็แล้วกัน อ่าเดี๋ยวเสียงมันเข้านะ เรามาดูจากด้านข้างนี้เลยนี่แผงด้านข้างประตูนะครับทุกรุ่นนะครับให้มา เกือบเหมือนกันนะท่านผู้ชมนี่ ตัวเริ่มต้นตัวรองท็อปที่มือเปิดประตูเนี่ยเป็นสีดำด้าน อ่า ถ้าเป็น ตัวท็อปสุดนะตัว จี เอ็กซ์ จะเป็นอ่าแผงฉนวนตรงนี้จะเป็นบุผ้า นะ อ่าแล้วก็ ที่ ปรับกระจกมองข้างเห็นไหม ตัวเริ่มต้น ตัวรองท็อปเป็นแบบนี้นะ ปรับกระจกหูช้างตรงนี้นะครับ ใช้มือปรับ manual นะ ถ้าเป็นตัวท็อปตัว จี เอ็กซ์ นะครับ จะให้ปรับไฟฟ้ามานะครับผมเริ่มต้นนะครับ ไม่ได้เป็นกระจกไฟฟ้าแบบนี้นะ อ่า ตัวเริ่มไม่ได้เป็นกระจกไฟฟ้าแบบนี้นะ จะเป็นมือหมุนนะครับ เป็นแบบ manual นะครับ ปรับกระจกไฟฟ้ามีตั้งแต่ตัวรองท็อปและตัวท็อปเท่านั้นเองนะครับผม อ่ะ เรามาดูในส่วนของภายในเลยนะครับ นี่ พวงมาลัยนะครับ ท่านผู้ชมเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับ ไม่หนักเกินไปไม่เบาเกินไปนะครับ มาได้ทำคลิปวิดีโอนะครับ ทดลองทดสอบ top speed สูงสุดของ Celerio ไปดู handling ในการขับขี่ของเขาได้นะพวงมาลัยของเขาถือว่าแน่นมากนะครับ ลองไปชมกันได้ ความแตกต่างทั้ง สาม รุ่นนี้ก็คือนะครับ รุ่น จี เอ ตัวเริ่มต้นนะครับ พวงมาลัยจะปรับสูงต่ำไม่ได้นะครับ แต่รุ่นตัวท็อปและรองท็อปสามารถปรับพวงมาลัยสูงต่ำได้นั่นเองนะครับผม อ่า ต่างกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่เปิดฝากระโปรงหน้าทางด้านขวามือนะ ดึงอย่างนี้ออก แล้วก็ที่เปิดฝาน้ำมันอยู่ทางด้าน อ่า ขวามือด้านใต้เบาะนี้เช่นกันนะครับ นี่ แล้วก็กุญแจนะครับ มันให้ดู ตัวรองท็อปและตัวท็อปได้กุญแจแบบนี้มา เป็นรีโมทนะครับ ล็อกรถ ปลดล็อกรถนะครับผม พวงมาลัยทุกรุ่นเหมือนกันนะครับ เป็นพวงมาลัยยูนิเทนนะครับ อ่ะ ทุกรุ่นไม่ได้หุ้มหนังมา ไม่มีปุ่มฟังก์ชันมานะครับ เป็นแบบธรรมดานะครับ เน้นการใช้งานเป็นหลักนะครับผม อ่า ไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านขวามือ ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะครับ ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เหมือนกันทุกรุ่นนะ นี่วัด อ่า ความเร็วของเครื่องยนต์นะครับ กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่า เหมือนกันนะครับ ตัวเริ่มต้น ตัวรองท็อป ถ้าเป็นตัวท็อปจะให้มาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์มาด้วยนะ ถามว่าได้ใช้งานไหมก็ไม่ได้ใช้นะครับ ปรับตั้งนาฬิกาได้ trip A trip B นะครับ ได้เหมือนกัน นี่ อันนี้ trip A นะท่านผู้ชม นี่ trip A นะครับ trip B เห็นไหม เราสามารถตั้งค่าได้ เนี่ย แล้วก็วิ่งได้กี่กิโลนะครับ ตัวนี้ก็สามารถตั้งค่าได้ แล้วก็น้ำมันนะครับ นี่ ก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ ให้มาเหมือนกัน อ่า นะครับ แล้วก็เรามาดูในส่วนของแผงคอนโซลด้านหน้ากันเลยนะครับ ทุกรุ่นนะครับ มีเหมือนกันนะ นี่ไฟฉุกเฉินนะครับ อันนี้ช่อง อ่า ทำความเย็นนะครับ มีทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะ ด้านข้างตรงนี้อีกนะครับ แล้วก็วิทยุนะครับ รุ่นเริ่มต้น จี เอ ไม่มีมานะ จะเป็น อ่า เป็นรูเข้าไปนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ วิทยุแบบนี้นะครับ มีมาในเฉพาะรุ่น จี แอล และรุ่น จี เอ็กซ์ นะครับ คือรุ่นท็อปและรุ่นรองเท่านั้นเหมือนกัน ปกติแล้วนะครับ ก็ จะเปลี่ยนไปใช้หน้าจอ Android นะครับ ก็ไม่กี่พันนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เนาะถ้าเป็น standard แบบนี้ก็ นี่เห็นไหม ก็ใส่ ยู เอส บี ได้นะท่านผู้ชม ใส่ ยู เอส บี ได้ต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นี่ฟังก์ชันพื้นฐานทั่วไปนะครับ ถ้าเน้นการใช้งานก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ซี ดี ก็เสียบรูนี้ได้เลย เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของทิศทางลม ลมเป่าหน้าขา นะครับ นี่ ลมเป่าขาพร้อมไล่ฝ้า อารมณ์จากด้านนอกเข้ามา ก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานนะนะท่านผู้ชม มีมาเหมือนกัน แล้วก็แรงลมสามารถปรับได้ถึง สี่ ระดับเลย โอ้ลมแรงมากนะท่านผู้ชม แล้วก็ ไอระบบทำความเย็นตรงนี้นะครับ คือแอร์นั่นเองนะครับเขาให้มาเย็นมากนะ ปกติเนี่ยส่วนมากก็จะปรับกันไม่เกินครึ่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ลมวนจากด้านใน ลมวนจากด้านนอกนะครับ เวลารถส่งกลิ่นเหม็นเข้ามานะครับ เวลากินอะไรในรถเนี่ยก็สามารถ เอาลมจากด้านนอกเข้ามาแล้วรถกระจกช่วยนะครับ จะช่วยระบายกลิ่นได้ไวนะครับ รวมถึงการลดฝ้าหน้ารถด้วยนะเอาลมจากด้านนอกเข้ามาเพื่อปรับอุณหภูมิให้สัมพันธ์กันนั่นเองนะครับ แล้วก็ช่อง power outlet นะ ทั้ง สาม รุ่นย่อยให้มาเหมือนกันนะท่านผู้ชม นี่ ให้ช่อง power outlet มาให้ด้วย ตรงนี้ก็สามารถต่อพอร์ต ยู เอส บี เพิ่มเติมนะครับ ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้ แล้วช่องตรงนี้ให้มาลึกมาก นี่เห็นไหมมัดฝ่ามือก็ใหญ่อยู่นะ เอามือแหย่เข้าไปสอดเข้าไปเนี่ยก็ลึกอยู่ เอาไว้เก็บโทรศัพท์มือถือได้กระเป๋าตังค์ได้นะตรงนี้นะ แล้วก็มาดูในส่วนของเกียร์นะครับ เกียร์นะครับ ตัวเริ่มต้นเป็นเกียร์ธรรมดานะครับท่านผู้ชม อ่ะเป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ แล้วก็ ตัวรองท็อปและตัวท็อปนะครับ ให้เกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดมาเช่นกันนะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที นะท่านผู้ชม นี่ถือว่าให้มาดีมากเกียร์ แล้วก็มีปุ่ม Overdrive หรือว่าปุ่มโหมดสปอร์ตนี่ตรงนี้ด้วยนะ เวลากดตรงนี้เวลาจะแซงนะครับ ก็สามารถกดใช้ได้นะ จะมีสัญลักษณ์ตัว S ขึ้นที่หน้าปัดเรือนไมล์นะ ถ้าไม่ใช้แล้วก็กดซ้ำอีกทีเพื่อปิดมันนะครับ ตัว P จอด เกียร์ R ถอย เกียร์ N ว่าง เกียร์ D เดินหน้า เกียร์ L ก็ ขึ้นทางลาดชันหรือลงทางลาดชันนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ดีเลยนะครับ แล้วก็มีปุ่มตรงนี้ด้วย shift lock ตรงนี้ด้วยนะ เวลากรณีจอดรถ ซ้อนคันนะท่านผู้ชมก็สามารถจิ้มจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็บีบหัวคันเกียร์ดึงลงมาเป็นเกียร์ว่างนะ เสร็จปุ๊บก็ปลดเบรกมือนะ เบรกมือทุกรุ่นอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เป็นเบรกเป็นเบรกแบบ manual นะท่านผู้ชม อ่า ช่องใส่แก้วน้ำตรงนี้นะครับ ขวด เจ็ดบาท สิบ บาท ใส่สองแก้วได้ปกติ นะครับ ใส่สองขวดได้ปกติ แต่เมื่อไหร่ถ้าเป็นแก้วอเมซอนนะครับ จะใส่ได้เพียงแก้วเดียวนะ ถ้าใส่สองแก้วเนี่ยมันซ้อนกันนะครับผม อ่า ภายในก็ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมัดขออนุญาตเปิดเลยนะครับ นี่ แล้วก็นั่งให้ท่านผู้ชมดู ตรงนี้ก็มีตัวล็อกให้ด้วยนะ ป้องกันเด็กออกจากรถนะครับ ก็ให้มาเป็นฟังก์ชันพื้นฐาน ถ้าเป็นด้านหลังนะครับ แล้วก็ ช่องใส่แก้วน้ำตรงนี้ก็ให้มาเหมือนกันนี่เขาจะพลาสติกขึ้นรูปนะครับจะดูโค้งตามขวดน้ำเลยนะขวดใหญ่ใส่ได้สบายๆนะครับที่ใส่แก้วน้ำนะครับมีทั้งหมดอยู่ห้าจุดด้วยกันด้านหลังสามนะครับรวมถึงด้านกลางนี่ด้วยแล้วก็ด้านหน้าอีกสองเนาะ อ่ะการนั่งด้านหลังนะครับมัดส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนนะครับถามว่านั่งสบายไหมก็สบายนะครับเพราะว่าเข่าไม่ติด หัวไม่ชิดนะครับระยะอ่า headroom เหลือๆนะครับ legroom ก็เหลือให้ขาดิ้นบ้าง นะครับมันจะติดอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับเนี่ยพนักพิงหัวตรงเนี้ยมันจะดูแบบ ขาดขาดไปนิดนึงนะท่านผู้ชม เนี่ยเวลาเราอย่างมัดส่วนสูงอ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าเนี่ยเวลาจะ อ่าเอาหนุนหัวเนี่ยมันไม่ได้นะท่านผู้ชมเนี่ย มันก็จะ ขาดขัดมัดนิดนึงนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่านั่งสบายนะครับ เบาะด้านหลังนะครับที่แตกต่างกันนะครับก็คือถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ และตัวรองท็อปนะครับ ไม่สามารถพับแยกส่วนกันได้นะครับถ้าพับแยกส่วนได้นะจะมีมาในตัวท็อปเท่านั้นนะครับสามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับ อ่ะ ด้านหลังนะครับนี่ เราดูส่วนของด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังความเหมือนความแตกต่างกันอย่างไรนะครับนี่ไฟเลี้ยวดวงที่หนึ่งที่สองไฟเบรกนะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ ทุกจุดให้มาเหมือนกันแต่ที่แตกต่างกันนะครับ ตัวเริ่มต้นตัว จี เอ เกียร์ธรรมดานะครับไม่ได้ให้ที่ปัดน้ำฝนมานะ นี่ ที่ปัดน้ำฝนหลังไม่มีมานะครับแล้วก็ ไอ้ตรงฉีดน้ำตรงนี้นะครับมีท่านผู้ชมถามว่าคืออะไรคุณมัดตรงนี้คือที่ฉีดน้ำฝนนะ อ่ะเราดูทุกอย่างเหมือนกันนะโลโก้ Suzuki นะครับคำว่า Celerio นะครับอ่าสัญลักษณ์ตัว S Suzuki ให้มาเหมือนกันเนี่ยไม่แตกต่างกันเลยนะครับดูน่ารักสวยงามขออนุญาตเปิดด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังนะครับนี่มัดเปิดให้ดู แล้วก็ที่ไม่มีมานะครับตัว จี เอ นะครับตัวเริ่มต้นไม่ได้ให้แผงอ่าแผงบังด้านหลังมานะ เดี๋ยวมันจะลองถอดให้ดูก็แล้วกัน นี่ ตัวเริ่มต้นอย่างที่มันบอกนะตัวรองท็อปนะครับ ไม่สามารถพับแยกได้นะท่านผู้ชม พับแยกได้ก็มีมาในตัวท็อปเท่านั้นมันจะถอดให้ดูเลยก็แล้วกันอ่ะ นี่ด้านหลังก็ถ้านั่งสองคนด้านหน้านะช่องเก็บของด้านหลังก็ถือว่ากว้างอยู่นะท่านผู้ชม นั่งสบายอยู่นะ เนี่ย มียางอะไหล่มาให้ด้วย ถ้าให้มัดแนะนำเนี่ยควรซื้อชุดปะยางฉุกเฉินมาด้วยนะเพราะว่าเขามีช่อง power outlet มาให้ด้านหน้าเราแค่เอาไปเสียบด้านหน้าแล้วก็อ่ามันจะมีปั๊มลมมาให้นะ เน้นความสะดวกสบายนะครับผมอ่ะด้านหลังก็ไม่มีอะไรละ นี่ เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างน้ำมันเติมได้สามสิบห้าลิตรเหมือนกันนะครับรองรับทั้งแก๊สโซฮอล์ทั้งเบนซินนะครับเก้าหนึ่งเก้าห้าและ อี ยี่สิบ นะครับผมช่วงด้านด้านหลังนะครับอย่างที่มันบอกเมื่อกี้นะครับก็เป็น torsion beam พร้อม coil spring นะครับ ระบบเบรกนะครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับเป็นดิสเบรกนะครับทั้งสามรุ่นให้มาเหมือนกันนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมทุกท่านหลังจากที่มัดรีวิวเปรียบเทียบ Suzuki Celerio นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอย่างละเอียดนะครับพอจะตัดสินใจกันได้แล้วใช่ไหมครับว่ารุ่นไหนนะครับเหมาะสมกับเรานะครับน่าใช้งานมากที่สุดนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับมีข้อสงสัยนะครับหรือว่าชอบรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอช่อง YouTube ของมัดได้นะครับเดี๋ยวมัดจะรอตอบคำถามอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะครับมัดจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่า Suzuki Celerio นะครับรุ่นไหนขายดีที่สุดและสีไหนขายดีที่สุดนะครับ วันนี้นะครับมัดขอฝากช่อง YouTube ของมัดด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้มัดและก็เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆของรถยนต์ Suzuki นะครับ วันนี้มัดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ